ไปเลย อ๋อ เห็นไหมเห็นไหม
ถ่ายด้วย
มาเจอ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หันไปตรงทะเลหันมันมืดเลยเนาะ
มัน
มัน
มันเป็นแสงถ้าเราถ่ายไปทางนู้น
เออเป็นแสงแสง
ช่องปลายฟ้า channel นะคะ
ช่องปลายฟ้า channel ค่ะมา
มาเที่ยวทะเล
มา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 สามคน
คุณย่าก็มาด้วย
มาสามคน
ฮัลโหล
<laughs>
สนุกจังเลย คิดถึงนะแอดน่ะ เที่ยวทะเล bye bye
ออกละ
ปูก่อนลูปูปูเล็กปูน้อย
จับยากเนาะปูอ่ะ ปูเร็วมาก
อยาก
ปูเร็วเร็ว
สนุกไหมพี่บุ๊ก นั่นเรือโบ๊ทมาแล้ว
ย้อนแสงมันมืด
ก็แค่ตัวเลย ยาหวานถ่ายรูปปูอ่ะรูปูนะ ถ่ายรูปรูปูมาฝากน้องจิ๋มอ่ะ
ถ่ายปูแอบถ่ายปูเนาะ จับไม่จับปูไม่ทัน
อันนี้คือรูปูนะ
นี่ตรงนี้แจ่มอ่ะ ทะเลสวยค่ะ
ฉันยังไม่เคยมีรูปสักใบ มาลูกมาถ่ายรูปหน่อยเร็ว ถ่ายเป็นกลุ่มไปถ่ายรูปสุดหล่อไป เร็วลูกมาเร็วสามหนุ่มเร็ว โต๊ดเตะ เรียกไปมาทีโดนเตะ